สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FFF และนี่คือรายการคนตกงานมาเล่าเรื่อง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอเสนอตอน
บุกป่าอาถรรพ์กับพรานเขียว บทประพันธ์โดย เรื่องเล่าจากนายหัว เขาหลวงหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ ซึ่งเขาหลวงแห่งนี้ยังมีป่าที่ยังสมบูรณ์ และยังมีความลึกลับอาถรรพ์มากมาย เช้าวันหนึ่ง พรานเขียวเตรียมตัวเข้าป่าล่าสัตว์ แต่การเข้าป่าครั้งนี้ เขาจะมีเพื่อนเข้าไปด้วย พรานเขียวจึงหันไปสั่งเพื่อนว่า
ไอ้เผือก เอ็งเข้าป่าครั้งแรกข้าจะสอนเอ็งไว้นะ ไอ้เผือก เอ็งอย่าได้ปากเบาปากพล่อยไปนะเอ็ง จะทำอะไรเอ็งก็ต้องบอกข้าก่อนนะเว้ย ไอ้เผือก
ได้ครับพรานเขียว
เผือกรับปากเพราะว่าอยากเข้าป่ามาก คิดว่าการเข้าป่านั้นคงจะตื่นเต้นดี และคงจะเหมือนกับในหนังผจญภัย
พรานเขียวครับ เดี๋ยวนี้ในป่ายังมีผีสางนางไม้ เหมือนที่เขาลือกันเหมือนในสมัยก่อนหรือเปล่าครับ
เออ เอ็งอยากเจออะไรล่ะ เดี๋ยวข้าจะเตรียมอุปกรณ์เดินทางของข้าก่อน
โอ้โหพราน นี่จะไปรบหรือเปล่าครับเนี่ย มีทั้งปืนยาวปืนสั้น มีมีดอีกตั้งหลายเล่ม พรานเขียวจะเอาไปหมดนี่เลยเหรือครับ
เออสิวายเผือก เอ็งอย่าถามอะไรมาก เดี๋ยวเอ็งก็รู้เอง ว่าข้านั้นขนไปทำไม <laughs> ว่าแต่ เอ็งมีปืนอะไรไปวะไอ้เผือก
ของผมน่ะมันไรเฟิลครับลุงพรานเขียว มันเจ๋งกว่าของลุงเยอะ
<laughs> เออ เอ็งเตรียมกระสุนไปเยอะๆแล้วกันนะไอ้เผือก
โอ้ลุงพรานเขียว มีก็ต้องเสกคาถาด้วยเหรือครับเนี่ย
เออ เอ็งเตรียมของเอ็งให้พร้อมเถอะ ไม่ต้องมานั่งดูข้า
ลุงครับลุง เดี๋ยวเราเดินทางตอนเที่ยงตรงเลยนะครับ
ใครให้เอ็งเดินทางไปไหนมาไหนกันเวลาเที่ยงตะวันตรงหัวกันบ้างล่ะ โบราณเขาถือนะเว้ยไอ้เผือก
จริงเหรอครับลุง
ก็เออสิวะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเชื่อเรื่องแบบนี้กันอีกเหรอครับลุงพานเขียว
เออ เอ็งไม่ต้องมาถามมาก ทำทุกอย่างตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน
เออครับครับ ไปครับลุงพราน เราไปลุยป่ากันเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดว่าเป็นเรื่องสนุกนะเอ็งสำรวมตัวหน่อยและอย่าเอ่ยปากพล่อยไปนะเอ็ง
พลานเขียวและไอ้เผือกใช้เวลาเดินทางจากบ้านจนเมื่อมาถึงชายป่าก็ใช้เวลาร่วมสองชั่วโมง
อ๋อลุงทำไมมาไกลขนาดนี้ล่ะ
เฮ้ย เอ็งอย่าบ่นนั่นบ่นนี่เข้าป่านะเว้ย ไม่ได้ไปเที่ยวสวนสนุกนะ
เมื่อมาถึงชายป่าพลานเขียวจึงชี้จุดที่จะเดินเข้าป่าให้ไอ้เผือกนั้นดู
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันตรงนี้นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับลุงพานเขียวเนี่ยนะครับทางเข้าป่าผมไม่เห็นมีทางเดินเข้าป่าตรงไหนเลยมีแต่ป่ารกทึบนะครับเนี่ยลุงพานเขียว
ก็เออสิวะข้าบอกเองแล้วนะไอ้เผือกว่าอย่าปากพร่อยไปไงล่ะ
พลานเขียวล้วงมือเข้าไปในย่ามเอาธูปออกมา
เอาไอ้เผือก เอ็งมาจุดธูปขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเขาเสียก่อนสิ
แต่ตรงนี้ไม่มีศาล หรือไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับลุงพาน แล้วจะให้ผมไหว้อะไรล่ะครับลุง
เออเอ็งไม่ต้องถามอะไรมาก จุดธูปบอกเขาแล้วว่าขออนุญาตเข้าป่า หาอาหารเอาแต่พอกินแล้วก็ปักธูปลงดินเลยนะไอ้เผือก
อ่าครับครับผม
หลังจากที่ไอ้เผือกได้จุดธูปปักลงดินไอ้เผือกก็ต้องถึงกับตกตะลึงด้วยความแปลกใจเพราะจากป่าที่ไอ้เผือกเห็นว่าเป็นป่ารกทึบอยู่เมื่อกี้นี้กลับปีช่องทางเดินเป็นทางยาวเข้าไปในป่าเผือกตกใจมากว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรจากป่าที่ไม่มีทางเข้าแค่จุดธูปขอกลับมีทางเข้าให้เฉยเลยทำเอาไอ้เผือกขนลุกเกลียวเลยทีเดียวเมื่อพรานเขียวรู้ว่าไอ้เผือกนั้นคิดอะไรอยู่พรานเขียวก็บอกว่า
นี่มันแค่เริ่มนะเว้ยไอ้เผือก แล้วเอ็งได้เข้าป่าครั้งนี้เอ็งจะไม่มีวันลืมได้เลยนะเว้ยไอ้เผือก
เผือกถึงกับเงียบกริบเผือกนึกในใจแค่ยังไม่ทันเข้าป่าก็ต้องเจอเรื่องแปลกๆเสียแล้ว
ไปไอ้เผือกเดี๋ยวเราต้องไปสร้างห้างบนต้นไม้อีก เดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อน
ไปครับพานเขียว
แต่ในทันใดนั้นเองทั้งสองคนที่ยังไม่ทันจะก้าวขาเตรียมเดินเลยก็มีเสียงเดินตามมาจากข้างหลังทำให้พรานเขียวและไอ้เผือกต้องหันไปมองตามเสียงที่เดินมานั่นเสียงนั้นเป็นเสียงเดินของผู้หญิงแก่กับผู้หญิงสาวแต่งตัวแบบชาวบ้านถือตะกร้าเดินมาพรานเขียวนั้นอยู่ในอาการสงบนิ่งแต่ไอ้เผือกกำลังจะพูดออกมาพรานเขียวรีบเอาเท้าไปเหยียบเท้าของไอ้เผือกเพื่อปรามไม่ให้พูดอะไรแล้วพรานเขียวก็ดึงมือไอ้เผือกให้หลบสองแม่ลูกแล้วพูดไปเบาๆว่า
เชิญเชิญเชิญเดินไปก่อนเถอะจ้า
ไอ้เผือกนั้นงงมากว่าทำไมต้องให้ผู้หญิงสองคนนั้นเดินไปก่อนแต่ก็ไม่กล้าถามพรานเขียวเพราะกลัวว่าจะโดนดุอีก
ไปสิครับลุงพานเขียว
ข้าว่างานนี้เหนื่อยหน่อยแล้ววะ
เดี๋ยวไอ้เผือก เอ็งได้เจอของดีแน่ๆงานนี้ แล้วพรานเขียวก็ก้มไปกำดินที่พื้นแล้วบริกรรมคาถา
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง ยังโลกังกะวิทูสารพัสตู วินาศสันติ
แล้วกระทืบเท้าลงดินสามทีแล้วเอาผงดินนั้นใส่หัวตัวเองและใส่หัวของไอ้เผือก
ไปเรารีบไปกันได้แล้ว
ครับลุงพานเขียว ก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปในดงผืนป่าจากแสงแดดที่ยังจ้าอยู่จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นมืดลงในทันทีมันเกิดอะไรขึ้นครับพรานเขียว
เอ้ย ข้าบอกเองแล้วยังไงว่าไม่ต้องทักอะไรไปไปรีบเดิน
เผือกที่เข้าป่าครั้งแรกก็รู้สึกได้ว่ามันผิดปกติกว่าที่เคยได้ไปตั้งแคมป์จากที่อื่นๆมาที่นี่แค่ย่างก้าวเข้ามาก็เหมือนกับมีสายตาอะไรมากมายที่คอยจับจ้องพวกเขาอยู่ซึ่งมองไปทางไหนก็ดูเหมือนมีใครแอบดูอยู่หลังต้นไม้ทุกต้น ลุงพรานลุงพรานผมว่า
เอ็งไม่ต้องถามอะไรเอ็งรีบเดินตามข้ามาแล้วก็เดินไกลๆข้าเอาไว้
ครับลุง ยังไปแทบไม่ถึงไหนเลยไอ้เผือกก็แทบถอดใจเพราะว่าเจอแต่เรื่องแปลกๆเข้าไปทุกทีไอ้เผือกรีบกำปืนแน่นรีบเดินตามพรานเขียวไม่ยอมห่างพรานเขียวบอกกับไอ้เผือกว่า
เราต้องเดินกันอีกสักสองน้ำก็จะถึงที่สร้างห้างบนต้นไม้แล้ว
ขณะที่พรานเขียวกำลังรีบเดินไปอยู่นั้นอยู่ๆก็มีเสียงลอยมาจากข้างหลังเสียงนั้นแผ่วเบาเยือกเย็นพูดช้าๆมาว่า
มาทางนี้ มาทางนี้จ้า
ไอ้เผือกนั้นรีบสะกิดพรานเขียว
เอ้ยข้าได้ยินแล้วเอ็งไม่ต้องหันไปมองล่ะรีบๆเดินตามข้ามาเร็ว แล้วก็ไม่ต้องทะลึ่งเดินตามเสียงนั่นไปละไอ้เผือกไปไปรีบเดินเข้า
ครับครับครับลุงพรานเขียว ขณะที่เดินไปไอ้เผือกเองก็ใส่แจ็คเก็ตหนาๆก็ยังรู้สึกได้ว่าป่าแห่งนี้ช่างเยือกเย็นสุดแสนจะพรรณนาพรานเขียวจึงพูดขึ้นว่า
เดี๋ยวเดินให้พ้นหลังโขดหินไปเดี๋ยวเราก็จะลงไปตักน้ำที่ลำธารไว้กินในคืนนี้ ข้าบอกไว้ก่อนนะเว้ยไอ้เผือกเอ็งอย่าถอดใจไปซิก่อนล่ะเพราะข้าจะไม่กลับไปส่งเอ็งนะเว้ย <laughs> เอ็งอยากรู้ไม่ใช่หรือว่าป่านี้มีอะไรไปไปรีบเดินอีกไม่นานเองจะได้รู้เอง <laughs>
เผือกจึงหันมาถามพรานเขียว
ลุงพานเขียวครับ แล้วเราจะเอาอะไรใส่น้ำกันดีล่ะ แค่ขวดน้ำเล็กๆเนี่ย ที่เราพกมาจะพอไว้กินตอนกลางคืนเหรอครับลุง
เออข้ารู้ เดี๋ยวก็ตัดไม้ไผ่ทำกระบอกน้ำเอาก็ได้นี่หว่า
แล้วทั้งสองคนก็เดินมาถึงโขดหิน ซึ่งหลังโขดหินก็มีความแปลกประหลาด มันทำให้ไอ้เผือกนั้นถึงกับตาค้างเลยทีเดียว
ลุงนั่นทำไม มันเหมือนมีบ้านคนอยู่ที่นี่เยอะแยะเลยล่ะครับลุงพานเขียว
เออ เอ็งไม่ต้องถาม เดินตามข้ามาเฉยๆ ไปตัดไม้ไผ่ทำกระบอกใส่น้ำกันก่อน
ไอ้เผือกเดินหันหน้าหันหลัง ทำไมชาวบ้านที่มาอยู่ในป่าทึบแบบนี้ถึงมีเยอะขนาดนี้นะ เสียงพรานเขียวดังขึ้น
เร็วไอ้เผือก
ครับครับ
เมื่อมาถึงกอไผ่ พรานเขียวยกมือไหว้แล้วพูดพึมพำแล้วบอกให้ไอ้เผือก
เอาเอาไอ้เผือก ตัดไม้ไผ่ได้แล้ว
พอทั้งคู่ก็ช่วยกันตัดไม้ไผ่ทำกระบอกไว้เพื่อใส่น้ำ พอตัดไม้ไผ่เสร็จพรานเขียวก็หันไปบอกไอ้เผือก
เอาไอ้เผือก ไปตักน้ำที่ลำธารมาเว้ย
ขณะที่เผือกเดินลงไปที่ลำธาร เผือกก็อุทานขึ้น
ลุง ลุงครับ ลุงพาน นั่นนั่น สองแม่ลูกที่เดินนำหน้าเราเข้าป่ามาถึงนี่เลยลุง สงสัยบ้านเขาจะอยู่แถวนี้นะลุง
อืม ไป รีบไปตักน้ำ
ครับ ลุง
ไอ้เผือก เสร็จแล้วจะได้รีบไปกันเร็ว
เออ ลุงพาน มีบ้านเรือนอยู่แถวนี้เยอะแยะ อย่างนี้ค่อยไม่น่ากลัวหน่อยนะ
เดินอีกนิดเดียวก็จะถึงที่สร้างห้างบนต้นไม้แล้ว
เผือกจึงหันมาถามพรานเขียว
อ้าว ลุงพานเขียว บ้านชาวบ้านเยอะแยะขนาดนี้ เราจะไปทำห้างให้มันยุ่งยากทำไมล่ะครับ เราก็ขอพักกับชาวบ้านแถวนี้เลยก็ได้นี่ครับลุงพาน
นี่เอ็งแน่ใจนะว่าอยากจะพักกับชาวบ้านแถวนี้ ข้าจะให้เอ็งดูอะไร เดี๋ยวเดินถึงต้นไม้ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวเอ็งบอกข้าใหม่นะว่า เอ็งยังอยากจะพักกับชาวบ้านแถวนี้อีกไหม <laughs>
พอทั้งสองเดินถึงต้นไม้ใหญ่ที่พรานเขียวบอกกับเผือก พรานเขียวได้ล้วงมือเข้าไปในย่าม แล้วเอาเทียนขี้ผึ้งออกมา แล้วจึงหลับตาบ่นพลึมพลำ แล้วเอาเทียนมาเขียนวงกลมที่ตาของไอ้เผือกทั้งสองข้าง
เอาไอ้เผือก เอ็งก้มมองลอดหว่างขาไปดูสิ แล้วเอ็งบอกข้าใหม่ ว่าเอ็งบอกข้าอีกทีสิว่า เอ็งยังอยากจะนอนกับชาวบ้านแถวนี้อีกไหม
ไอ้เผือกรีบทำตามที่พรานเขียวนั้นบอกทันที แค่มองผ่านหว่างขาตัวเอง ไอ้เผือกก็ถึงกับกระโดดกอดพรานเขียว เผือกหลับตากอดพรานเขียวตัวสั่น พูดแต่ว่า
ฉันอยากกลับบ้านแล้วจ้ะลุง
เอ็งเห็นอะไรวะไอ้เผือก
ผมผมเห็นเห็นเห็นคนคนคนเยอะ แต่พวกเขาเสื้อผ้าขาดเสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่ง แขนขาดบ้างไม่มีหัวบ้างครับลุง
อืมแค่ผีป่าเองเขาไม่ทำอะไรเราหรอก
ไปไปครับลุงเรารีบไปจากตรงนี้กันเถอะ ทั้งชีวิตไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับลุงพาน
นี่มันแค่เริ่มนะเว้ยไอ้เผือก ไปรีบไป
และเมื่อทั้งสองเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่พลานเขียวก็บอกกับเผือก
คืนนี้เราจะขึ้นไปทำห้างนอนบนต้นไม้ต้นนี้
เผือกถามลุงพานเขียว
ทำไมเราไม่ตั้งแคมป์ก่อกองไฟกันข้างล่างล่ะครับลุง
<laughs> เอ็งยังอยากมีชีวิตกลับบ้านไปหรือเปล่าล่ะไอ้เผือก ไม้ต้นนี้ข้าทำห้างไว้บ้างแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเลยเตรียมนิดหน่อยก็พักนอนกันได้แล้ว
ครับลุงพานเขียวแต่ผมยังกลัวเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่หายเลยครับลุงพานเขียว
เออเดี๋ยวเอ็งก็ชินเองละวะ
งั้นผมปีนขึ้นไปเลยนะครับลุง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เผือก เอ็งไหว้เจ้าที่เจ้าทางนางไม้ขออนุญาตเขาก่อนสิวะ บอกว่ามาขออาศัยร่มไม้ชายคาขอขมาถ้าทำอะไรผิดไปขอให้อย่าถือโทษเลย
ครับลุงพานเขียว
เมื่อสองคนขึ้นมาบนห้างล้างบนต้นไม้แล้วพลานเขียวก็บอกกับไอ้เผือก
เอ้าไอ้เผือกเอ็งเตรียมปืนของเอ็งให้พร้อมนะเว้ยเดี๋ยวคืนนี้เอ็งก็รู้ว่าปืนไรเฟิลของเอ็ง ที่ว่ามันเจ๋งนักเจ๋งหนามันทำอะไรได้บ้างและคืนนี้เราจะยิงแต่กวางกันก็เท่านั้นห้ามยิงสัตว์อื่นเข้าใจไหมวะไอ้เผือก
ครับลุงพานเขียว
ว่าแต่ตอนที่ข้าให้เอ็งไปตักน้ำในลำห้วยข้าเห็นเอ็งแอบไปคุยอะไรกับผู้หญิงสาวสองแม่ลูกวะไอ้เผือก
เอ่อคือคือผมคือ
เผือกตอบลุงพานตะกุกตะกัก
ผมผมถามเขาว่าอยู่แถวนี้กันหรือ เขาไม่ตอบนะครับลุงแต่เขายื่นส่งผ้าแดงๆนี้ส่งมาให้ผมน่ะ
ไหนไอ้เผือกข้าขอดูสิ
พลานเขียวเห็นแล้วถึงกับเบิกตาลุกโพลงอุทานออกมาว่า
ชิบหายแล้วไหม่ล่ะเอ็งเอ็งเอาเศษผ้าของพวกมันมาเอามาให้ข้าเร็ว
พอเผือกส่งเศษผ้าแดงให้กับพรานเขียวพลานเขียวก็บอกกับเผือกว่า
เอ็งเตรียมปืนของเอ็งเลยนะไอ้เผือกพอข้าปล่อยเศษผ้าเอ็งก็เตรียมยิงมันเลยนะ
พลานเขียวคว้าปืนไอ้เผือกมาแล้วท่องมนต์เป่าไปที่ปลายปากกระบอกปืน
เอาละเอ็งเตรียมยิงให้แม่นๆนะเว้ยไอ้เผือก
เผือกนั้นงงมากคิดว่าทำไมพรานเขียวจะให้ยิงเศษผ้าเผือกก็เตรียมตัวปลดเซฟเตรียมยิงตามที่พรานเขียวนั้นบอกพอพรานเขียวแบมือเศษผ้าแดงมันก็กลายเป็นค้างคาวตัวใหญ่บินออกไปทันที
เอาไอ้เผือกยิง
ไอ้เผือกนั้นมัวตะลึงด้วยความตกใจพรานเขียวหยิบปืนสั้นของแกยิงทันที โดนเข้าที่ตัวค้างคาวเต็มๆแต่มันก็กลับกลายเป็นดวงไฟแตกกระจายต่อหน้าต่อตาของไอ้เผือก
ลุง มันคืออะไรครับลุง
คืนนี้พวกเรานอนยากแล้วล่ะเอ็ง นางสองตัวนั่นมันส่งสมุนมาตามเราละสิ แล้วตอนนี้มันก็รู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหน ข้าบอกเอ็งแล้วใช่ไหมไอ้เผือก ว่าอย่าทำอะไรโดยไม่ถามข้าก่อน
แล้วมันจะมาหาเราไหมครับลุงพราน
เออ เดี๋ยวเอ็งก็เข้าใจ
ในป่าเขามีกฎการนอนหรือเปล่าครับลุงพราน
มีสิวะ เขามีอยู่ว่า นอนสูงเขาให้นอนคว่ำ นอนต่ำเขาให้นอนหงายไงล่ะวะไอ้เผือก
ทำไมล่ะครับลุง
อยู่ที่สูงเวลานอนคว่ำ เอ็งจะได้มองเห็นว่ามีใครมาหาเอ็งยังไงล่ะ แล้วถ้าเวลาเอ็งนอนต่ำ ถ้าเอ็งนั่นคืนไปนอนคว่ำ ใครเขาก็มาเหยียบเอ็ง เอ็งก็ไม่เห็นสิวะไอ้เผือก
เออ จริงของลุงนะ
เอาเดี๋ยวเราสุ่มเงียบๆเอาไว้ เดี๋ยวถ้ากวางมันมากินโป่งดิน จะได้ยิงสักตัวสองตัว แต่ถ้าอย่างอื่นมาห้ามยิงนะเว้ยไอ้เผือก ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
นะ
ต้องรอข้าสั่งก่อน
ครับครับลุงพราน
เออ ดี เตรียมปืนของเอ็งเอาไว้ให้พร้อมนะเอ็ง
ขณะที่ทั้งคู่นั่งเงียบอยู่ อยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้มาดังแกบๆ
ลุง ลุง ได้ยินไหม สงสัยจะเป็นกวางนะ
อืม เงียบเอาไว้
แล้วเสียงที่เดินมานั้นก็หยุดอยู่ใต้ต้นไม้ที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ข้างบนแล้วก็มีเสียงเรียกขึ้นมา
เผือกเอ้ย กลับบ้านเราเถอะ พ่อเอ็งไม่สบายมากนะเผือกเอ้ย
ลุงลุง เสียงแม่ฉันมาตาม ว่าพ่อฉันไม่สบายนะ ฉันลงไปหาแม่นะลุง
เผือกทำท่าจะลุกขึ้นแต่พรานเขียวกับกดบ่าของเผือกให้นั่งลง
ทำไมล่ะลุง แม่ฉันอุตส่าห์มาตามฉัน
เออ เอ็งเงียบไว้ รอดูมันไปก่อน
เสียงนั้นก็ร้องเรียกขึ้นมาอีก
เผือกเอ้ย ลงมาหาแม่เถอะ เอ็งจะไม่ไปดูดำดูดีพ่อเอ็งเลยหรือ เผือกเอ๋ย แม่อุตส่าห์มารับนะ ลงมาเถอะ ลงมาเถอะ
ลุงลุง ฉันจะลงไปหาแม่นะ นั่นมันเสียงแม่ฉันนะลุง ลุงอย่ามาห้ามฉันเลยนะ
พรานเขียวเลยขึ้นเสียง
ไอ้เผือก ถ้าเอ็งอยากตายเอ็งก็ลงไปซิ เอ็งคิดหรือว่ากลางป่ากลางเขาลึกขนาดนี้ แม่เอ็งที่ไหนจะมาถูกหรอวะ
แต่นั่นมันเสียงแม่ฉันชัดๆเลยนะลุงพราน
เอาอย่างนี้นะ เอ็งเอาปืนสั้นข้าไป มันเป็นปืนที่ข้าใส่กระสุนลงอาคมเอาไว้ เอาเอาไป แล้วเอ็งคอยดูแสงไฟจากไม้ขีดข้านะ เดี๋ยวถ้าข้าจุดไม้ขีดทิ้งลงไป แล้วเอ็งก็สังเกตดูให้ดีว่าแสงไฟกระทบกับอะไรที่เอ็งเห็น ถ้าเอ็งเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แม่ของเอ็ง เอ็งยิงทันทีเลยนะไอ้เผือก
แต่ถ้าเป็นแม่ของฉันล่ะลุง
อืม เอ็งคอยดูแล้วกัน
พรานเขียวได้จุดไม้ขีดแล้วโยนทิ้งลงไปทันทีแสงไฟจากไม้ขีดแดงวาบไอ้เผือกก็ได้ยิงทันทีเหมือนกัน เสียงร้องโหยหวนดังไปทั่วทั้งป่า
เป็นไงล่ะไอ้เผือก ใช่แม่ของเอ็งไหมล่ะ
ผมเห็นเป็นผู้หญิงสองคนนั้น แต่แขนขาดมีแต่เลือดเต็มตัว หน้าตาบิดเบี้ยวตาโบเลยครับลุง
นั่นละผู้หญิงสองคนที่เอ็งคุยด้วยเมื่อเย็นไง ที่มันมาถูกเพราะผ้าแดงที่เอ็งเอามานั่นแหละไอ้เผือก
แล้วมันจะกลับมาอีกไหมล่ะลุง
มันไม่กลับมาแล้วหรอวะ เพราะมันโดนกระสุนอาคมของข้า แต่คืนนี้เอ็งคงไม่ได้ยิงกวางแล้วล่ะ
ทำไมล่ะลุง
มันก็คงมีอะไรที่ทำให้เราไม่ได้นอนละสิ
มีอะไรอีกหรือครับลุงพาน
เดี๋ยวเอ็งก็คงได้รู้ <laughs>
ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันต่อในตอนต่อไป ขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ สำหรับตอนต่อไปอดใจรอกันอีกสักนิดนะครับกำลังรีบทำกันเต็มที่และสำหรับท่านที่สนใจสนับสนุนทีมงานจะเลี้ยงค่าข้าวมันไก่สักจานก็สนับสนุนกันมาได้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ